สวัสดีจ้าทุกคน ทานข้าวเช้าอีกเหมือนเดิมครับ ในเวลาหกโมง <coughs> หกโมงครึ่ง วันนี้ก็นี่มีพริกกระเทียม แล้วก็ กระเจี๊ยบเขียว แล้วก็แตงมะเขือ วันนี้เป็นผัดเผ็ดกบครับ ข้าวเช้า ทานข้าวเช้าทุกวัน ขาดไม่ได้กระเทียมพี่น้อง กินทุกวันกินทุกคาบทุกเวลา เช้าเที่ยงค่ำต้องมีกระเทียม เป็นอย่างที่กินกระเทียมแล้วรู้สึกว่ามันมันติดแล้วอะทุกคน <laughs> มีไผเป็นคือผมผมบ่พี่น้อง ถ้าวันไหนไม่มีกระเทียมนะมันกินข้าวไม่อร่อย เตรียมตัวลงงานครับ ทานข้าวเช้า ทานข้าวเช้าเสร็จก็โอ้ข้าวเช้า ก็ทำคลิปทำอะไรที่เวลาเหลือๆอยู่ มีกำลังใจมาทุกวัน ตื่นเช้ารออยู่หน้าบ้านทุกวัน ขัวกบ ไม่ใช่ขั่วกบ ผัดเผ็ดกบ อืมอืมข้าวเช้านี่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามีเวลาทานได้ก็ทานครับ อื้อหือเมื่อก่อนผมมาทำงานอยู่ปีแรกสองปีนี่ ข้าวเช้านี่แทบไม่ได้ทานเลยนะทุกคน ทานอย่างอื่น อืม ผมว่ามันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่ เราทานข้าวเช้าดีกว่า ดีต่อสุขภาพครับ อ่ะ เป็นกำลังแรงใจผมในเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมขอทานข้าวเตรียมตัวลงงานก่อนจ้า อย่าลืมถ้าทานข้าวเช้ากันนะจ๊ะ